สวัสดีครับพบกับรายการไร้สาระกับครูแว่นนะครับ วันนี้ก็วันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยวันที่5นะครับหลังจากที่เขาให้เปิดกิจการ เมื่อตอนเย็นที่ผมไปตลาดมาด้วยนะตลาดนัดอ่ะโอ้โหคนเดินกันเต็มเลยฮะ <laughs> แบบเป็นคนเดินเยอะจริงๆตัดเรื่องโควิดออกนะคือ พ่อค้าแม่ค้าตอนนี้ผมว่าเขาหน้าตาดีกว่าตอนที่ถูกปิดอ่ะหน้าตาแบบ คือแบบแบบกูรอดแล้วเว้ยอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะผมก็รู้สึกแบบนั้นนะแบบเฮ้ยมันมีคนมาซื้อของที่ร้านว่าเฮ้ยมันเริ่มเฮ้ยเราเริ่มกลับมาขายของได้เราเริ่มกลับมาใช้ชีวิตได้ผู้คนมันจะหน้าตาดีขึ้นนะครับเหมือนเดิมนะฮะ ผมขายสินค้าผมได้เงินมาขอบคุณสำหรับลูกค้าทุกท่านนะครับทุกๆท่านเลยนะฮะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับคนที่ติดตามดูผมด้วยทุกๆท่านขอบคุณมากนะครับผมเผื่อท่านดูแล้วมันจะมีประโยชน์นะฮะ หลังจากที่เราขายของแล้วก็ดำเนินชีวิตประจำวันของผมไปนะครับ ทีนี้ถ้าเราจะช่วยกันฟื้นฟูเศรษฐกิจนะครับเราก็ต้องใช้เศรษฐศาสตร์ โอเคไหม เศรษฐกิจคืออะไรเศรษฐกิจคือเศรษฐศาสตร์บวกกับธุรกิจเฮ้ยครูแว่นนี่มันรายการอะไรวะ <laughs> intro ไปก่อนเล่าให้ฟังวันนี้เราเจอบั๊กแน่ๆเราเจอบั๊กแน่ๆโม้ให้ฟังก่อน มันคือเศรษฐกิจนะครับเราจะพื้นภาคเศรษฐกิจเราก็ต้องใช้พื้นภาคธุรกิจและความรู้ทางด้านเศรษฐศาสตร์ในการไปแก้ปัญหามัน วิธีแก้ปัญหาที่เขาเอากันก็คือทำให้เงินมันหมุนให้หลายรอบมากขึ้นนะครับ ผมไปซื้อของเงินออกจากมือผมไปอยู่ในมือของพ่อค้าแม่ค้าเขาก็เอาเงินบางส่วนไปซื้อของกินแล้วก็เงินบางส่วนไปลงทุน เป็นอย่างนั้นครับเงินผมก็ได้เงินมาเอาเงินไปจ่ายค่าใช้จ่ายต่างๆเอาเงินไปซื้อข้าวซื้อของกินเงินมันจะกระจายแตกไปเรื่อยๆนะครับสุดท้ายจะไปตันที่แวตก็จะตีมาเป็นเงินภาษีของแผ่นดินเด้งกลับไปนะครับผมจึงแนะนำซื้อกับพ่อค้าแม่ค้าก่อนที่มันจะถูกแยกออกเป็นแวตครับแตกกลับไปที่แผ่นดินได้รอบเดียวเดินไปซื้อเจ้าสัวได้รอบเดียวเงินแตกออกมาเป็นแวตนะโอเคแต่ว่าเขาก็มีการจ้างงานโอเคแต่เข้าใจกระบวนการของผมใช่ไหมครับชิ่ง1ชิ่ง2ชิ่ง3ชิ่ง4เงินตกไปที่พ่อค้าพ่อค้าไม่ได้ไปจดทะเบียนแวตนี่พ่อค้าไปซื้อของในตลาดตลาดร้านธรรมดาร้านเล็กๆเขาไม่ได้จดแวตเด้ง2นะเงินมันยังไม่ไหลไปไหนเลยนะ พ่อค้าเอาเงินไปซื้อลูกชิ้นกินซื้อร้านข้างถนนที่เป็นรถเข็นน่ะเงินก็จะเด้งไปร้านรถเข็นก็ไปซื้อร้านแดงมะนาวโซดาอ้าวน้ำแดงเขาหมดเขาก็เอาเงินไปซื้อน้ำแดงจากร้านโชห่วยอะไรอย่างเงี้ยโชห่วยที่บางทีเขาอาจจะไม่ได้จดแวตนะ จนมันเด้งมาถึงร้านโชห่วยจำเป็นจะต้องไปซื้อจริงอ้าวไปห้างใหญ่เลยไปแมคโครไปเลยอ้าวโอเค อาหารติดแวตมาละโอเคผ่านจบเห็นไหมฮะมันเด้งตั้งหลายหลายเด้งนะครับถ้าเราทำให้มันเป็นแบบนี้ได้เราก็ จะช่วยเงินได้ครับจากแค่เด้งเดียวหายเลย เพิ่มเด้งให้มันนะครับเราต้องใช้ความรู้อย่างนี้ในการแก้ 2นะครับอันนี้ใครเห็นด้วยไม่เห็นด้วยไม่รู้นะลดเพดานเงินเก็บลงฮะลดเพดานเงินเก็บลงให้เงินมันหมุนอยู่ในกระจายกระจายไปฮะกระจายกระจายไปก่อนนะครับแล้วก็อยากซื้ออะไรก็ซื้อมาเราอาจจะเก็บของเป็นอย่างอื่นก็ได้ที่มีมูลค่าไม่มีปัญหานะครับแต่โอเคละเงินเก็บบางคนก็เก็บได้เงินมาแล้วเก็บเลย เงินก็จะอยู่ในนั้นนะครับมันก็จะไม่ได้กลับมาหมุนช่วยเหลือกันไอการหมุนกลไกการหมุนเนี่ยมันหมุนมันต้องช่วยกันเหวี่ยงนะฮะพอเหวี่ยงได้ระดับหนึ่งปุ๊บคุณจะเก็บเงินเท่าไหร่คุณเก็บเลยฮะมันจะมีเงินให้คุณเหลือเก็บอีกบานเลยครับ แต่ตอนนี้ถ้าเราช่วยสตาร์ทด้วยกันหมุนวงรอบนี้ไปด้วยกันโอเค อาจจะต้องใช้เม็ดเงินหน่อยนะครับ เราต้องพึ่งกันเองเราพึ่งใครไม่ได้เท่าที่ผ่านมาเรารู้แล้วนะครับเราเจออะไรมาเราต้องพึ่งตัวเองครับอันนี้ก็เป็นความรู้หนึ่งนะครับเล็กๆน้อยๆซึ่งบางทีก็อาจจะเอาไปใช้ได้ผมใช้อย่างเนี้ยผมใช้วิธีการนี้แหละเพราะผมรู้เนี่ยมันกลไกมันเดินแบบเนี้ยแล้วเราก็รอให้มันมีนักท่องเที่ยวเข้ามาแล้วเราก็พยายามขายสินค้าให้ได้เยอะๆ เท่านั้นเองง่ายๆอ่ะเข้ารายการไหม สวัสดีซ้ำนะ ช่วง intro ก็อย่างนี้นะใครแบบว่าไม่สนใจกระโดดข้ามได้เลยนะครับ ถ้าเราไม่ช่วยกันแล้วใครเป็นช่วยเราวะ วันนี้ เรามากับสินค้า BUCK นะครับมีด BUCK ไอพี่ทำไมช่วงนี้ BUCK ประมาณ Spyderco วันนี้ก็ BUCK ซะหน่อยหรือ Spyderco มันมีคำถามค้างด้วยนะเดี๋ยวพรุ่งนี้แล้วกันครับวันนี้มันค่ำแล้ว เราพูดถึง BUCK ช่วงนี้นะครับเราพูดถึง BUCK Pro เรามาคุยเรื่อง Pro กันแล้วแต่ก่อนก็คุยกันธรรมดาธรรมดาวันนี้เรามา Pro กันบ้างนะฮะ Pro BUCK Pro มีหลายรุ่นก็เหมือนเดิมมันคือรุ่น standard นี่แหละที่ทำ Pro ขึ้นมา พอรู้เรื่อง Pro แล้วBUCK standard นะครับ standard Avid ก็ได้หยิบมา 0341 RWSB อันนี้รุ่น Avid หยิบ Avid มาไม่หยิบมาทั้งหมดเลยวะแป๊บหนึ่งนะ แป๊บเดียว แป๊บเดียว แป๊บเดียวจริงๆนะครับ ไหนๆก็ มาละมาเลยละกันก็เป็น3ตัวยอดฮิตนะฮะ3ฮิตยอดตัว3ตัวยอดฮิต พอดีรุ่นโปรเนี่ยอย่างที่ผมบอกครับ มันมีไม่ค่อยเยอะเข้ามาก็จะหายไม่ค่อยเหลือให้ผมถ่ายหรอกพอมันเข้ามาอีกผมว่าเอาวะกัดฟันถ่ายแม่งซะก่อนเลยเดี๋ยวไม่ได้ถ่ายอีกนะครับ นี่คือ BUCK ตัวเล็กนะครับ BUCK Vantage ตัวเล็ก BUCK Vantage Small มันจะเป็นรุ่น ผมเรียงตามราคานะฮะ เอาถูกไปแพง BUCK Vantage Select 0340 BUCK Vantage Small Avid 0341 BUCK Vantage Small Pro 0342 ตามนี้ถูกกลางแพง ถูกกลางดูแล้วดูแพงก่อน หน้ากล่องเขาก็จะตีอย่างนี้เป็น S30V ใช่ไหมกล่องเหมือนกันสติกเกอร์แปะสติกเกอร์แปะมาเป็นแบบนี้นะครับ แกะออกมาดู แกะเลย ฟับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ BUCK Vantage ลักษณะจะเป็นแบบนี้ แต่สิ่งที่แตกต่างจากรุ่นธรรมดา คือ เหล็กไม่เหมือนกันครับเหล็กอันนี้ใช้ S30V Boss นะครับตัวโปรก็ใช้เหล็กตัวนี้แหละ S30V เนี่ยเหล็กท็อปสุดละ BUCK เขาไม่ได้อะไรมากเขาแค่ทำมีดมาให้ใช้งานมีแค่ตัวถูกตัวแพงมาประมาณนั้นส่วนใหญ่เขาจะซื้อไปสะสมกันในตัวแพงนะฮะเพราะว่ามันสวยดีอะแล้วราคามันก็ไม่แพง เขาไม่ได้ไปเล่นเหล็กเวอร์วังแบบ Spyderco แบบนั้นนะฮะตัวก็เล็กๆประมาณนี้ แค่นิ้วชี้แค่นี้เล็กๆง่ายๆนะครับ ทีนี้สิ่งต่อมาก็คือ สิ่งต่อมาของมันก็คือ ประกับด้ามตัวนี้มันจะเป็น ตัวเนี้ยจะเป็น เขาเรียกอะไรเป็นไนลอนขึ้นรูปมาส่วนข้างในเนี่ยจะเป็น G10 scale นะครับ จะเป็น G10 scale ที่แบบเฮ้ย ว่ะ เข้ามือเข้าอะไรดีนะครับ แล้วก็ตรงเหน็บตรงนี้ ตรงหางเหน็บตัวนี้มันก็จะแนบไปกับกระเป๋าคือไม่ใช่แนบสิตูดมันจะไม่โผล่อ่ะโอเคไหมมันแบบเวลาพกแล้วแบบตูดมันจะไม่โผล่อ่ะ นี่คือรุ่นโปรนะครับเดี๋ยวเรามาดูรุ่นธรรมดากันบ้างนะครับ นี่รุ่นธรรมดากล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มีดมันจะเป็นมีดระบบของ liner lock นะครับ liner lock ก็คือ มีล็อกข้างในอ่ะก็คือเป็นล็อกอยู่ด้านในเป็นระบบมาตรฐานเลย ที่ไหนก็มีกันนะครับตัวนี้ นี่คือรุ่นธรรมดานะครับรุ่นธรรมดาสังเกตนะพลาสติกไอ้ตัวเนี้ย พลาสติกหล่อมาเนี่ย เป็นไนลอนไฟเบอร์กลาสเนี่ย มันหล่อมาเป็นชิ้นเลย ชิ้นเดียวตัวในตัวเนี้ย มันหล่อมาเป็นชิ้นแล้วกัดตรงกลางเอา G10 แปะ เวลาจับจะหนึบมือมากกว่าจับจะรู้เลยนะครับเพราะฉะนั้นผมถามว่าตัวไหนขายดีมากตัวเนี้ยมาไม่ค่อยเหลือเพราะว่าลูกค้าหยิบขึ้นมาจับปั๊บก็เอาตัวนี้เพราะอะไรเพราะตัวนี้มันจับหนึบมือมันเป็น G10 น่ะแล้วมันก็สวยดีแล้วมันก็ไม่ค่อยมีด้วยมีโลโก้ตัวนี้เป็นตัว B หน่อยนะครับ แล้วก็เหล็ก S30V คือถ้าคุณพอซื้อได้ผมแนะนำให้ซื้อตัวนี้นะครับแต่ราคาจะสูงกว่าอันนี้สักนิดนึงบอกตรงๆนะ แพงกว่าเพราะว่าองค์ประกอบมันบวกอะไรมาบ้างอ่ะอย่างที่บอกอ่ะมันไม่ได้เปลี่ยนแค่เหล็กไงเปลี่ยนแค่เหล็กมันจะขึ้นราคาได้สักเท่าไหร่ มันก็เปลี่ยนประกับตัวนี้ด้วยใส่โลโก้ตัวนี้เข้าไป นะครับทีนี้เรามาดูเรื่องระบบของ Liner Lock แล้วกัน Liner Lock พวกเนี้ย คุณสังเกตดีๆนะครับเวลาใช้งานเนี่ย Liner Lock ต้องล็อกก่อนใช้งานนะครับมีดบางรุ่นระบบดีๆมากๆมันก็จะแบบเขาเรียกว่าอะไรอะทำ tolerance มาพอดีเป๊ะ บางรุ่นต้องเติมแรงเข้าไปหน่อยตัวนี้เปิดปกตินะดันเปิด ปุ๊บ ล็อกค้ำกลางใบอย่างนี้ใช้งานได้นะครับบางคนก็ชอบที่แบบสะบัดเปิดให้แรงเหวี่ยงมันไปดันแบบ ก็ทำได้แต่มีดต้องอยู่ในลักษณะแบบนี้ก่อนใช้งานนะครับไม่งั้นมันจะพับมางับมือคุณต้องทดสอบคุณต้องรู้จักมีดคุณก่อนนะว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ เดี๋ยวดูอีกตัวหนึ่งฮะ พี่มันก็ปกติไม่ใช่เหรอใช่แต่บางตัวก็อาจจะไม่ปกติก็มีนะครับ อันนี้ บัคตัวโปรนะครับดันปกติปุ๊บดันไปสุดแล้วเนี่ย บางที ล็อกมันไม่ได้ล็อกนะครับ มันยังไม่ดังแป๊กคุณต้องตรวจสอบก่อนนะครับที่ผมสอนวิธีตรวจสอบนะ ดันเข้าไปสุดปุ๊บมันดังแป๊กละเนี่ย ดังแป๊กก็คือเหล็กใบนี่มาค้ำเหล็กแล้วก็คือเรียกว่าใช้งานได้แล้วนะครับมันจะไม่พับกับมางับมือคุณ นั่นเองเห็นไหมมันจะมีจุดค้ำจุดจอยอยู่ตรงนี้หน่อย หรือบางคนก็อาจจะแบบสะดวกที่แบบสะบัดเปิดอะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ เนี่ยสะบัดเปิดแล้วก็ล็อกมันก็จะอยู่ตรงกลางเป๊ะเพราะเกิดแรงเหวี่ยงมันจะเป็นแรงเหวี่ยงของใบมีด เหวี่ยงออกไปปุ๊บแล้วมันก็จะไปดันตรงนี้นะครับทำให้ตัวล็อกมันมาค้ำใบ โอเคไหมคุณต้องตรวจสอบล็อกด้วยนะครับในมีดทุกๆรุ่นเพราะถ้ามันไม่ล็อกโอกาสที่มันจะพับมือมานี่คือ basic ที่สุดเลย นะครับผมบอกเลยนะแล้วก็ มีดทุกรุ่นเนี่ยบางทีระบบมันจะไม่เหมือนกันนะครับอย่างตัวเนี้ยผมเทียบให้ดูแบบเมื่อกี้ ตัวล็อกเนี่ยมันเข้าง่าย อย่างนี้มันเข้าง่ายนะครับ แต่ล็อกตัวนี้มันอาจจะเข้ายากกว่าตัวเมื่อกี้แต่สะบัดเปิดใช้ได้นะครับแต่ถ้าดันดู เนี่ยต้องดันให้สุดดังแก๊กนะครับ โอเคไหมมีดแต่ละตัว ไม่เหมือนกันนะบางรุ่นทำมาแบบบางทีต้องใช้แรงดันเยอะหน่อยบางทีแรงดันน้อยหน่อยรู้ไหมทำไมมันเป็นแบบนี้ ก็เพราะมีดพวกนี้ราคามันไม่ได้แพงมากเขาไม่ได้ออกแบบมาให้มันแบบเวอร์วังอลังการคือใช้งานง่ายๆเพราะว่าราคามันก็ไม่ได้สูงมากแต่ถ้าในกลุ่มเช่นบางกลุ่มมีดจีนคุณเคยเห็นไหมครับที่ผมเคยทำให้ดูอะมีดจีนบางรุ่นเปิดยากชิบหายเลยนะเพราะราคามันก็ไม่แพงเขาไม่ต้องไปออกแบบเลยมันแค่ใช้งานได้คุณเปิด2มือคุณก็ใช้งานได้เฉยเพียงแค่คุณรู้ข้อกำหนดของสินค้าแล้วกัน อย่างเงี้ยอย่างที่ผมบอกแนะนำผมจะแนะนำว่าถ้าเป็นไปได้เปิด2มือนะครับแล้วก็ให้ล็อกมันดังแกรกอย่างนี้นะครับ ผมใช้งานบ่อยแต่เพื่อนบางคนอาจจะไม่เคยใช้งานซื้อมีดพับไปแล้วบางทีคือกลัวมันอะกลัวมันเดี๋ยวมันจะพังเพราะว่ามันอย่างเงี้ยเราเปิดให้มันนิ่มมือที่สุด นิ่มมือแล้วใช้งานได้แต่บางทีล็อกมันยังไม่ดัน หรือบางทีไอ้มันดันล็อกแล้วมันปลดล็อกไงวะอะไรเงี้ยเราก็ต้องดูกลไกมันก่อนนะครับใช้ไปสักพักหนึ่งมันก็จะเริ่มเข้าที่เข้าทางละแต่ใช้ไปสักพัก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 หนึ่งมันก็จะเริ่มหลวม <laughs> ตามปกติครับกลไกมันขบกัน ตามกาลเวลามันขบกันบ่อยๆนานๆไปมันก็สึกหรอเป็นเรื่องธรรมดา โอเคไหมครับอันนี้พูดเรื่องของ liner lock นะครับ ที่ผมพูดเนี่ยเพราะว่า เราจะเจอที่ผมจะเจอค่อนข้างบ่อยก็คือไอ liner lock ตัวเนี้ย ของพวก Buck ตระกูล Vantage เนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวเล็กหรือตัวใหญ่ บางทีอ่ะเขาผลิตมาในแต่ละหลอดอ่ะบางทีมันก็ต้องใช้แรงในการดันบางทีก็ดีมากๆเลยนะครับบางทีมีหลวมก็มีนะครับนิดๆหน่อยๆนะครับผมถือว่า ไม่แปลกในกระบวนการผลิตมีดที่ราคามันไม่ค่อยสูงมากนะครับแล้วก็ใช้งานแต่มันไม่ได้แตกต่างกันแบบฟ้ากับเหวเลยนะแต่นี่ผมยกตัวอย่างให้ฟังก็คือเจอมาพอดีอะไรเงี้ยเราก็มีเขาถามว่ามันเป็น defect ในการผลิตไหมอ่ะมันเป็นช่วง QC มากกว่าครับช่วงที่เขาแบบ ช่วง QC ก็คือเฮ้ยสเปคประมาณเนี้ยเขาถางได้ประมาณเนี้ยก็คือแม่งบางทีเปี้ยมาเลยก็มีบางทีแบบต้องใช้แรงดันเพิ่มหน่อยก็มีมันถ่าง QC มาแบบนี้นะครับนึกภาพออกมาเส้นที่เขาเอาไม่เอาอ่ะถ้าเกินอันนี้ก็ไม่เอาถ้าต่ำกว่านี้ก็ไม่เอาอยู่ในเช่นนี้แต่เลนส์มันกว้างเพราะฉะนั้น ล็อกที่มันออกมาในที่แบบเฮ้ย10 เล่มทำไมเปิดปิดแล้วมันไม่เหมือนกันเลยวะใช่ไม่แปลก QC ล็อกมันกว้างแต่ในกระบวนการผลิตมีดราคาแพงๆไอ้ QC gap ตรงเนี้ย มันจะแคบลงสินค้าออกมาจะคล้ายๆกันแต่มันแพงนะเว้ย มันแพงทำกระบวนการผลิตให้มันแคบลงอย่างเงี้ยมันแพงยิ่งมีดแพงๆยิ่งเก็บมือเลยฮะยิ่งแบบ QC แคบมากมีดออกมา10 รุ่นแม่งแทบจะเป๊ะเลยคุณแยกไม่ออกเลย10 เล่มแม่งเหมือนกันเดะเลย โอเคไหมอันนี้คือ เรื่องจริงจากการขายมีดนะฮะ <laughs> นี่ผมเล่าให้ฟังนะครับ แล้วที่สำคัญที่เฮฮากว่านั้นนะฮะเฮฮาปาจิงโกะนี่แบรนด์อเมริกาใช่ไหม Made in USA นะคุณจำมีดแลนได้ไหมครับ มีดแลน910เนี่ยแลน910 plus อย่างเงี้ย คุณเชื่อไหม10 เล่มอ่ะ แม่งเป๊ะหมดเลยนะครับคือช่วง QC มันจะแคบมากเลยนะฮะ นี่ไม่ได้อวยนะคือจากการขายคือผมเจอมีดมาหลายเล่มบัคมักจะเจอปัญหาแบบนี้แต่ไม่ใช่ปัญหาใหญ่ ไอ้อย่างเงี้ย10 เล่มเหมือนกันเดะเลยล็อกยังไงล็อกอย่างนั้นไปยังไงไปอย่างนั้นนะครับยิ่งตระกูล plus ตระกูลตัว911 910เป๊ะเด้งบกปักปักเลย แป๊บแก๊บแก๊บอย่างนี้ทุกเล่มจริง เห็นไหม ของจีนก็ไม่ใช่ว่ามันจะห่วยนะเว้ยจีนนี่มันเป็นโรงงานที่ดีมันก็มีนะครับ นี่ก็ไม่ได้อวยนะอยากซื้อยินดีมีขายนะครับแต่ก็เล่าให้ฟังกันโซ่ก็เป๊ะนะครับอ้าว แล้วตกลงอะไรมันแปลกล่ะ จำซันคูโดที่ผมพูดได้ไหม ไอ้มีดที่ต้องลุ้นน่ะ ไอเนี่ย เปิดยากนะ บางรุ่นก็เปิดง่ายบางรุ่นก็เปิดดีเลย คล้ายๆกันอ้าวอเมริกาเหมือนกันนะมีทำไต้หวันเหมือนกันใช่ครับเพราะว่ามันเป็นมีดราคาไม่ค่อยแพงตัวล่างๆอ่ะเขาเอาแค่นี้เขาเอาแล้ว นะไม่ว่ามันจะเปิดยากเปิดง่ายเขาถือว่ามันไม่ใช่สาระสำคัญน่ะสาระสำคัญคือเฮ้ยมัน S30V เว้ยมันเปิดแล้วก็ใช้งานได้ให้มันดังแกร็บก็พอแล้วแต่ไอ้ดังแกร็บเนี่ยบางที ใช้แรงน้อยแรงมากไม่เหมือนกันนะเนี่ยถ้าเกิดว่าดันแบบปกตินะมันยังไม่เข้าแต่ถ้าออกแรงนิดนึงมันจะดังแป๊ะ บางคนชอบแบบนี้ด้วยนะเพราะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยงานมันฟิตดีอ่ะ ก็มีนะครับ ผมมาหน้าร้านผมเล่าให้ฟังหมดเลยมีดตัวไหนมันเป็นแบบนี้พี่ก็เลือกเอาแล้วกันแล้วส่วนใหญ่เขาเลือกอะไรรู้ไหม <laughs> ฮาด้วยนะ ใหญ่ที่เขาเลือกนะ เขาเลือกไอ้มีดที่มันมีปัญหาคุณรู้ไหมเพราะอะไร เขาบอกว่า อันนี้แบบไม่น่าเชื่อนะเขาบอกว่าผมเคยขาย Spyderco ใบดำอ่ะรู้สึกตอนนี้ผมจะไม่มีแล้ว มีเดี๋ยวผมหยิบให้ดูครับ มันตลกมาก เป็นเหตุผลที่แบบพี่ เอากับพี่เอา ไปไหนวะใบดำ ใบดำอยู่ไหน ผมเคยขาย Spyderco รุ่นรู้สึกจะเป็น Atlantic Salt ฮะ ใช่ป่าวะใช่ เนี่ยใบดำ มันไม่ได้ดำอย่างนี้ตลอดนะอยู่ไปนานๆครับวันดีคืนดีไอ้ดำตรงนี้มันลอกฮะมันแตกเป็นผงลงมาเลยนะแบบเอานิ้วมือกวาดๆได้เลยอ่ะ มันเป็นผงออกมาคือไอ้ใบดำมันเกิดจากใบขาวเคลือบเอาใบดำมาเคลือบพอมันอยู่ไม่รู้อยู่นานหรืออยู่ยังไงนะแล้วมันแตกออกมาเลยฮะมันเป็นผงอ่ะขัดยิ่งขัดยิ่งออกมันเหมือนมีดเก่าอ่ะขัดผมก็วางในตู้ขายราคาปกติอ่ะคือถ้าเขาจะต่อนะถ้าผมพอขายพอมีกำไรพอไปผมก็ขายไปผมเรียกว่าเฮ้ยมันเริ่มเป็น defect แล้วลูกค้าอยากได้ก็เอาไป เขาก็ดูเว้ย แล้วเขาก็ พี่มีเล่มอื่นไหมมีนี่ไงเหมือนกันเลยใบดำใบขาวเลือกเอา แล้วผมเอาอันเนี้ยเอาทำไมอ่ะ ผมว่าไอเนี่ยไม่ได้มีขายทั่วไป <laughs> เหี้ยมัน defect นะลูกค้า ผมเอาพี่ผมเอามันแปลกดี เอากับเขาอ่ะมันไม่ได้เหมือนกันทุกเล่มไอ้เล่มเนี้ยทำยากนะเว้ยทำให้มันเป็นแบบนั้นน่ะผมขายมาเนี่ยตั้งแต่ผมขายมีดมาผมก็เจอลักษณะแบบนั้นน่ะ2เล่มเอง แล้วก็มีคนซื้อลักษณะแบบเนี้ยเอาพี่เอามันแปลกดี <laughs> แต่มันเป็นของใหม่เลยนะมันไม่ใช่ของเก่านะ โอเคไหมครับบางคนเขาก็ชอบแบบนี้ก็มีนะฮะก็ไม่แปลกเลยฮะมันเขามีความรู้สึกว่าไอ้เล่มเนี้ยมันพิเศษกว่าเล่มอื่น ลักษณะคงจะคล้ายๆกับพวกไม้ใบด่างมั้ง ไอ้ไม้ใบด่างเนี่ยมันเป็นไม้กลายพันธุ์นะสมัยก่อนเขาหักทิ้งกันนะเขาไม่เอาเดี๋ยวนี้เขาเอาเว้ยมันไม้ใบด่าง คุณเคยเห็นปลาไหมปลาที่มันสีแปลกๆอ่ะนั่นน่ะมันปลาพิการนะปลาไม่สมบูรณ์เขาเอานะ ขายแพงด้วยนะอย่างนั้น ไม่ได้ถูกๆเลยนะแล้วก็มีนะในวงการพวกนี้ไม่คิดว่าจะมาลามมาลงวงการมีด อะไรที่มันแปลกๆ defect คุณคิดว่ามันขายไม่ได้มันขายได้นะเว้ยมันมีคนเอานะเพราะว่ามันแปลกจากชาวบ้านเขา เท่านั้นเองนะครับอันนี้ผมก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับว่ามันเป็นแบบนี้แต่ว่ามันไม่ได้อยู่ในลักษณะที่ใช้งานไม่ได้มันคือมันใช้งานได้เพียงแต่บางทีอาจจะ เขาเรียกอะไรไม่นุ่มหูนุ่มมืออะไรเงี้ยก็มีบ้างนะครับไม่แปลกอ้าวพี่หยิบมา3เล่มละทำไมโม้แค่2อ่ะ อีกเล่มผมโม้ให้ฟังนะครับก่อนจะจากกันไปในค่ำคืนนี้ รายการผมอย่างที่บอกนะผมพูดไปเรื่อย <laughs> จริงๆ ตัวนี้ Buck Avid ด้ามจะเป็นด้ามไม้ rosewood นะครับด้ามไม้ rosewood เหมือนเดิมฮะไอตัวเมื่อกี้ตรงนี้เป็น G10 ใช่ไหมตัวนี้ใช้ไม้มาประกบก็บวกราคาขึ้นไปแต่เหล็กเป็น 420 HC เหมือนตัวนี้แหละนะครับทีนี้พอมันมี3เล่มขึ้นมา1 2แล้วก็ตัวโปร3เล่มตัวนี้ ถ้าถามผมผมจะซื้อเล่มไหน ถ้าถามผมเลยนะถ้าผมไม่เคยมี3เล่มนี้นะผมจะซื้อ3เล่มนี้เลยครับเพราะว่าราคามันไม่ค่อยแพง นี่ โอเคไหม พี่ซื้อเล่มเดียวดิพี่อย่าอย่างนั้นดิผมพี่อย่าซื้อไม่ศึกษาเนี่ยโอเคโอเคงั้นผมเอาเล่มนี้แล้วกันเพราะว่าผมมันไม่ใช่มีดเล่มแรกของผมอ่ะอันนี้ผมตอบตัวตรงแล้วนะมันไม่ใช่มีดเล่มแรกของผมแล้วผมชอบมีดลักษณะอย่างเงี้ยมันเหมาะสำหรับการทำงานผมบอกแล้วนะผมชอบเอาการทำงานเป็นหลักแล้วก็ ผมอยากได้วัสดุดีหน่อยอันนี้ตัวผมเลยนะแต่ถ้าจะแนะนำให้น้องๆซื้อน้องๆที่เพิ่งเข้าวงการมีดมาน้องๆที่ยังเรียนหนังสืออยู่น้องๆที่ยังหาเงินไม่ได้น้องๆที่เฮ้ยอาจจะมีมีดเล่มหนึ่งเล่มสองอยากได้อเมริกาสักเล่มว่ะพี่ผมไม่ต้องอะไรมากก็แค่นี้ก็พอมั้งเพราะว่าราคามันไม่แพง ใช้งานได้จริงด้วยคุณจะไปแกะกล่องไปรษณีย์อะไรใช้งานได้เลยใช้งานได้เหมือนคัตเตอร์เลยแล้วมันก็ลับได้ง่ายแล้วราคามันก็ไม่แพงพวกนี้จะราคาแพงแพงอย่างอื่นไปแต่ถ้าเริ่มต้นใช้งานผมไม่ได้อยากได้มีดจีนก็ผมแนะนำตัวนี้ครับและต้องเป็นตัว small ด้วยนะเพราะว่าผมชอบมีดเล็ก AR อะไรเล็กไว้ก่อนผู้หญิงก็ต้องตัวเล็กนะตัวใหญ่ไม่เอาตบนะเอาตัวเล็กๆก่อน เป็นหลักเลยอะไรไม่รู้อะเล็กๆไว้ก่อนผมชอบเครื่องไม้เครื่องมือเล็กๆเบาๆอะไรอย่างเงี้ย ตามใจชอบนะครับ สินค้าพวกนี้นะครับบางคนเรียกมันว่ามีดแต่ผมบอกว่ามันคือของเล่นของเล่นที่เฮ้ยเรามีเงินเราอยากซื้อมันเป็นความสุขของเราผมเรียกมันว่าความสุข เรามีความสุขที่ได้ซื้อมันครอบครองมันเล่นมันใครจะคิดยังไงช่างแม่งมันเป็นปัญหาของเขาเว้ยมันไม่ใช่ปัญหาของเราไม่ต้องเก็บมาคิดเลยใครอยากพูดอะไรเรื่องของมึงกูมีปัญญาซื้อกูมีความสุขของกูแบบเนี้ย แต่ละคนมีความสุขไม่เหมือนกันอย่าทะเลาะกันสวัสดีครับ